ที่ที่กำลังถูกคุกคามเพราะความกว้างใหญ่และมีความซับซ้อนในตัวเอง น่าทึ่งมากที่มันมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ทั้งใบ ทุกคนในโลกต้องเกี่ยวพันกับระบบนี้ไม่มีทางใดก็ทางหนึ่ง ขณะที่ผมมองกลับหลัง ผมได้พูดว่าพวกเรามีโอกาส แต่ปล่อยมันไป มนุษยชาติทั้งหลาย โลกร้อนขึ้นสามองศาเมื่อไหร่ จะทำให้การควบคุมภาวะโลกร้อนไม่อยู่ ไม่มีสิ่งใดในอดีตทำให้เราเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่รุนแรงเหล่านี้ เมื่อพายุร้อยปีซึ่งนานครั้งจะเกิดขึ้น กลายเป็นเหตุการณ์ที่ธรรมดาสามัญ ในโลกที่ร้อนขึ้นสามองศา การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะปรากฏออกมาในรูปแบบที่รุนแรงที่สุดกว่าที่มนุษย์เคยพบเจอ
ผู้คนไม่เคยตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังพูดถึงเลยว่าสามารถทำให้โลกเปลี่ยนโฉมหน้าไปจริงๆ
ขณะที่มหาสมุทรร้อนขึ้นร้อนขึ้น ความผิดปกติที่รุนแรงของสภาพอากาศโลกได้ปรากฏออกมาในรูปแบบที่เราเรียกว่าเอลนีโญ แต่สถานการณ์ที่รุนแรงต่างๆเหล่านี้สามารถแปรเปลี่ยนสภาพเหมือนที่เป็นอยู่ปัจจุบัน เคยมีหลักฐานให้เห็นในอดีต ยกตัวอย่างในเพลีโอซีนตอนที่อุณหภูมิร้อนกว่านี้สามองศาระบบการไหลเวียนของน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกเปลี่ยนไปและเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยแบบถาวรเลยครับ ปกติลมสินค้าจะพัดกระแสน้ำอุ่นไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ปล่อยกระแสน้ำเย็นที่อุดมไปด้วยสารอาหารไว้ที่ชายฝั่งอเมริกาใต้ เอลนิโยได้เปลี่ยนระบบนี้กลับตาลปัตร สัญญาณบ่งชี้แรกคือการแปรปรวนที่รุนแรงของความกดอากาศ ลมสินค้าอ่อนกำลังลงและเปลี่ยนทิศทางไปโดยสิ้นเชิง กระแสน้ำอุ่นกระจายไปทั่วฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก ฝนที่กระหน่ำรุนแรงและทำให้เกิดน้ำท่วมชายฝั่งอเมริกาใต้ ป่าเขตร้อนของอินโดนีเซียและพื้นที่เพาะปลูกในออสเตรเลียประสบปัญหาภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรง แบบจำลองสภาพอากาศจำนวนมากรวมทั้งการพยากรณ์อากาศระบุว่า ถ้าโลกยังคงร้อนต่อไปเรื่อยๆจะมีการก่อตัวของพายุสายพันธุ์ใหม่ที่มีขนาดใหญ่และรุนแรงขึ้น ในโลกที่ร้อนขึ้นสามองศาจะมีพลังงานจำนวนมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรซึ่งเป็นตัวทำให้เกิดพายุเฮอริเคนเฮอริเคนได้รับเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนจากความร้อนในมหาสมุทรนั่นเองครับ พวกนักวิทยาศาสตร์ยังคงตรวจหาความเกี่ยวพันกันระหว่างความร้อนของโลกและความแรงของเฮอริเคน เมื่อไม่นานนี้พวกเขาได้เห็นพายุที่รุนแรงกว่า เฮอริเคนถูกจัดลำดับระดับความแรงอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า รายงานชิ้นหนึ่งสรุปว่าในอดีตเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเคยเกิดพายุที่รุนแรงมากสองครั้ง ในฤดูร้อนปี สองพันห้า เกิดเหตุการณ์ใหม่ที่ตื่นเต้นเร้าใจ ปลายเดือนสิงหาคมมีการส่งเครื่องบินไล่ล่าเฮอริเคนหนึ่งลำไปเหนืออ่าวเม็กซิโก พายุขนาดมหึมากำลังก่อตัวและกำลังมุ่งหน้าตรงมาที่เมืองนิวออร์ลีนส์ ใครๆที่ออกมาจากที่นั่นท่องคำเดียวอยู่ในใจว่า แคทรีนา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมกำลังลมของแคทรีนาสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ความร้อนตามเส้นทางพายุแสดงให้เห็นเป้าหมายการโจมตีของแคทรีนา สีส้มและสีแดงชี้ให้เห็นถึงอุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้น แปดสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งสูงกว่าปกติมาก ความกดอากาศที่ต่ำสุดถึง สี่ ถือว่าต่ำกว่าที่เคยบันทึกไว้ในพายุแอตแลนติก มันทำให้แคทรีนาทั้งเร็วและแรงกว่า แคทรีนาทำให้เกิดแผ่นดินถล่มในนิวออร์ลีนส์ ซึ่งผลที่เกิดรุนแรงมาก ภายในหกชั่วโมงพายุก็พัดออกนอกเมือง แต่สภาพของนิวออร์ลีนส์ที่โดนทำลายแย่มาก มันเปลี่ยนความหายนะทางธรรมชาติเป็นโศกนาฏกรรมของชาติ เออร์วิน เมฟิลด์นักเป่าทรัมเป็ตเพลงแจ๊สโตในนิวออร์ลีนส์ พายุมาเป็นระลอกทำให้เกิดรอยแตกที่เขื่อนทำให้น้ำซึ่งสูงแปดฟุตไหลเข้าไปท่วมบ้านเพื่อนของเมฟิลด์ พ่อของเขาอยู่คอยป้องกันบ้านเอาไว้ กว่าจะหาศพเจอนานหลายสัปดาห์
เวลาที่ใครสักคนต้องเสียโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมรูปถ่ายวิดีโอเทปเสื้อผ้า แล้วก็บ้านของเพื่อนบ้านของแม่เพื่อนร้านตัดผมที่เคยมีจูบครั้งแรก รู้ไหมเวลาที่คุณสูญเสียทั้งหมดแม้กระทั่งคนที่คุณรักเวลาที่ทุกอย่างเข้ามาพร้อมๆกันคุณไม่มีทางนึกออกมันคือโศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งคือความหายนะที่เป็นวงกว้างในเมืองไม่แพ้วันที่สิบเอ็ดกันยาเลย
สองปีต่อมาชาวนิวออร์ลีนจำนวนมากยังคงรู้สึกไม่มั่นคง ซากปรักหักพังยังคงมีอยู่มากมาย การฟื้นคืนสู่สภาพปกติยังไม่ทั่วถึง เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อมโยงแคทรีนากับสภาวะโลกร้อนโดยตรง กระบวนการก่อตัวของเฮอริเคนซับซ้อนเกินไป แต่ผู้คนในนิวออร์ลีนจำนวนมากต้องการรู้ว่าอนาคตจะมีแคทรีนาที่รุนแรงมากหรือน้อยกว่าเกิดขึ้นอีกไหม
หลังจากเห็นผลงานของแคทรีนาทำให้ปัจจุบันผู้คน เริ่มหันมาเข้าใจและก็สนใจและให้ความร่วมมือเรื่องภาวะโลกร้อนกันมากขึ้นครับ
ในปี สองพันห้า แคทรีนาเหมือนจะเป็นพายุแห่งศตวรรษ ถ้าโลกร้อนประมาณ สาม องศา จะเกิดพายุสายพันธุ์ใหม่ที่ใหญ่และรุนแรงกว่า ในโลกที่ร้อนกว่าเฮอริเคนจะเป็นต้องใช้พลังงานที่มากกว่าในการขับเคลื่อนเฮอริเคนที่มีพลังรุนแรงที่สุดที่เราเห็นจากสภาพอากาศปัจจุบันอยู่ที่ระดับ ห้า ที่จริงเรามีโอกาสได้เห็นเฮอริเคนที่มีระดับสูงกว่านี้คือระดับ หก ก็ได้นะครับ ในอีกไม่กี่ทศวรรษในไม่ช้า ชาวนิวออร์ลีนประเมินค่าพายุที่ไม่เคยเกิดขึ้นนี้ต่ำไป พายุระดับ หก ลูกแรกนี้คุกคามเมืองที่สร้างใหม่ และถ้าแคทรีนาเป็นเพียงแค่การบอกใบ้สาเหตุสำคัญของการทำลายสภาพอากาศล่ะ ถ้าความร้อนพุ่งขึ้นไปถึงสามเมื่อไหร่ อีก สี่สิบห้าสิบ ปีข้างหน้า ระบบช่วยชีวิตพื้นฐานของโลกจะเริ่มต้นรวนเร แต่ถ้าเกินสามองศา ภาวะโลกร้อนจะเพิ่มมากขึ้นและน่ากลัวมากขึ้น